อ่าโอเคครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเก่งทศพรแจ้งพูนนะครับ ก็มารับผิดชอบในส่วนของชีววิทยา Gen Bio หนึ่งนะครับ สองสามศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะวันนี้บทที่เลือกมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิวัฒนาการนะครับ หรือว่า evolution นะครับอ่ะทำไมไม่มาล่ะโอเคมาละนะครับสำหรับบทนี้นะฮะก็เป็นบทเล็กๆ บทหนึ่งต่อจากบท Dev Bio เนาะก็ให้เรารู้ว่ามนุษย์เออไม่ใช่ให้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีการปรับตัวยังไงมันมีการเปลี่ยนรูปร่างมาอย่างอะไรนะลักษณะอย่างนี้นะครับโอเคสำหรับหัวข้อที่เราจะดูกันนะครับ เราก็จะดูการพัฒนาของ concept ของวิชาวิวัฒนาการเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปดูในเรื่องของหลักฐานต่างๆ ทางวิวัฒนาการ กลไกการเกิดวิวัฒนาการเนาะตอนแรกกะจะใส่หัวข้อนี้ด้วยเนาะ population genetics แต่ตัดออกไปละเพราะเวลาเราไม่พอนะฮะและอาจารย์ก็ไม่ได้เน้นด้วยนะครับ ก็เลยตัดหัวข้อนี้ไป ต่อไปก็เป็น microorganism นะครับนั่นคือการวิวัฒนาการในระดับ species แล้วก็ microorganism คือวิวัฒนาการในระดับสิ่งมีชีวิตนะครับก็ไม่ใช่ระดับของการเปลี่ยนจากสปีชีส์หนึ่งไปเป็นอีกสปีชีส์หนึ่งเนาะหรือว่าการเปลี่ยนรูปร่างลักษณะให้มันมีการเข้ากับธรรมชาติมากขึ้นอะไรลักษณะอย่างนี้ ก็จะเป็น macro evolution นะครับ แล้วก็จบด้วยวิชาสุดท้ายเป็นวิชาที่นำเอาวิชาวิวัฒนาการเนี่ยมาปรับเข้ากับวิชา taxonomy เพื่อใช้ในการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพ นั่นคือวิชา systematic นะฮะ systematic หลาย ๆ ตำราเขาก็จะเรียกมันว่า numerical taxonomy ก็ได้นะฮะ โอเค เรามาดูกัน ถ้าพูดถึงวิชาวิวัฒนาการเนี่ย สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยคือนิยามของมัน นิยามของมันเนี่ยนะฮะ มันบอกไว้แล้วว่ามันคือ the process of genetic change in a population of organisms in geological time มันคืออะไร มันคือการเปลี่ยนแปลงของพันธุพันธุกรรมฮะ ย้ำว่ามันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงพันธุกรรม ที่มันเปลี่ยนแปลงในระดับประชากรของสิ่งมีชีวิต และจะต้องผ่านเวลาทางวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็เหมือนคำถามอาจารย์ชิดชัยนั่นแหละที่ถามว่าสิ่งมีชีวิตมันปรับตัวยังไง แล้วเราก็พยายามตอบกันไปตอบกันมาว่าอ๋อมปรับตัวโดยการแบบเอ่อยืดคอหดคออันนั้นอันนั้นไม่ใช่นะฮะอันนั้นมันคือทฤษฎีของลามาร์กเนาะจริงๆ สิ่งมีชีวิตมันปรับตัวโดยการสืบพันธุ์ครับ โดยสิ่งมีชีวิตตัวไหนที่ออกลูกมาแล้วแล้วลูกมันอะ ลักษณะของลูกมันนะครับ รอด ไอ้ลักษณะนั้นมันก็จะถูกสืบพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ในระบบนิเวศต่อไป แต่ไอ้สิ่งมีชีวิตตัวไหนที่ออกลูกมาแล้ว แล้วลูกมันอะลักษณะนั้นไม่รอด ลักษณะนั้นก็จะหายออกไปจากธรรมชาติ อันนี้ครับมันคือ concept ของวิวัฒนาการจริงๆ มันก็คือการประยุกต์จาก genetic นั่นแหละนะครับ จริงๆ บทเนี้ยมันต้องเรียนต่อจาก genetic เนาะถ้าเราเรียนกันมาตอนมปลายเราจะเห็นว่ามันเป็น step เลยจาก molecular genetics มาเป็น Mendelian genetics แล้วก็จบด้วยวิวัฒนาการใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ย พอเราไม่ได้เรียน genetics มาก่อน เรามาเรียนวิวัฒนาการเลย เราก็เลยอาจจะงง concept ของมันได้ว่า เอ้ย อยู่ดีๆทำไมวิวัฒนาการเป็นยังไงมันปรับตัวยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เรามาดูในเรื่องของ concept ความคิดของวิวัฒนาการกันดีกว่า concept ความคิดของวิวัฒนาการมันก็เริ่มมาจากชาวกรีกก่อนเลยฮะ เนี่ยฮะอริสโตเติล พอหลังจากอริสโตเติลก็เข้ามาส่วนในในช่วงของ Biblical Time Biblical Time ก็คือส่วนของศาสนาคริสต์นะครับ ที่มีการ ทำนายการเกิดของโลกเอาไว้ อันนี้ขอใช้คำว่าทำนายนะฮะ เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าสารที่อันนี้ถ้าเกิดใครข้างศาสนาอย่าด่าผมนะฮะ ก็คือเราไม่แน่ใจว่าสารที่พระเยซูรับมา รับมาจริงหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากการมโนอะไรอย่างนี้เนาะ ใครที่แบบนับถือศาสนาคริสต์อย่ามาด่าผมนะฮะ อันนี้คือเราพูดกันตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะ จากนั้นเราก็มาดูในส่วนของเจมส์ฮัตตันเนาะ แล้วก็จอร์จคูเวีย แล้วก็จอร์จลุยส์บุฟฟงนะฮะ แล้วก็จบด้วยชาลดาร์วิน นะครับ หลังจากชาลดาร์วินเดี๋ยวมันก็จะมีอีกนะครับ เป็น Neo Darwinism เนาะ มันจะอยู่ในส่วนของ Mechanical of uh, Evolution นะครับ เรามาไปเร็วๆเลย อริสโตเติลเขาบอกว่าอะไร อริสโตเติลเขาก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยลักษณะของมันมันถูก fix เอาไว้แล้ว นี่คือ concept ของเขา คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย เอาง่ายๆก็คือเชื่อคล้ายๆศาสนาคริสต์นั่นแหละ ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย มัน มันถูกสร้างมาแล้ว แล้วก็ถูก fix เอาไว้แล้ว แต่อันเนี้ยเขาเชื่อว่ามันมี ladder of nature ของมัน คือมันมีลำดับขั้นของสิ่งมีชีวิตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือข้อแตกต่างกันของมัน แต่โดยรวมก็คือคล้ายๆกันนะครับ นั่นคือเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถปรับตัวได้ สิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน มันก็คล้ายกับสิ่งมีชีวิตในอดีต และสิ่งมีชีวิตในปัจจุบันมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปในอนาคต อันนี้คือ concept ของอริสโตเติล ต่อมาคือไบเบิล ไบเบิลเนี่ยเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตถูกสร้างโดยพระเจ้าใช่ไหมฮะ พอถูกสร้างโดยพระเจ้ามาแล้วเนี่ย เราก็เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะ fix ก็คล้ายๆกับอริสโตเติลนั่นแหละ แต่นอกจากนี้ในไบเบิลยังบอกถึง creator time ด้วยนะครับ นั่นก็คือเวลาที่สร้างโลกเนาะ มันมีบิชอปคนหนึ่งนะครับ archbishop คนหนึ่ง เนาะได้ทำการคำนวณเวลาไว้เนาะถ้าเกิดคำนวณตามที่ไบเบิลเนี่ยบอกเอาไว้เนี่ยก็จะมีเวลาประมาณหลักพันนะฮะประมาณ สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลนะครับก็คือเพิ่งมี เวลาของโลกเกิดขึ้นมา สี่พัน ปีก่อนคริสตกาลซึ่งปัจจุบันเราเชื่อว่าไม่ใช่เนาะจากการดูหลักฐานของชั้นดินเนาะพอเราเอาดินเนี่ยครับมาตรวจสอบการปล่อยกัมมันตภาพรังสีเราพบว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีแค่หลักร้อยปีมันเป็นหลักล้านล้านปีนะครับซึ่งความเชื่อนี้มันก็ถูกเชื่ออย่างหลากหลายในช่วงศตวรรษที่สิบเก้าเนาะผมขอไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดต่อมาคือเจมส์ฮัตตันเจมส์ฮัตตันเนี่ยนะครับเชื่อในหลักการที่ชื่อว่า gradualism gradualism คืออะไร gradualism คือหลักการที่บอกว่ามันเกิดจากการมันเกิดจากหลักฐานทางธรณีวิทยาครับที่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตาม ธรรมชาติค่อยๆมีการปรับเปลี่ยนไปทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆกับการที่น้ำเนี่ยกัดเซาะหินไปเรื่อยๆเรื่อยๆหินจากก้อนใหญ่ๆก็จะเหลือเป็นก้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคือหลักการที่เจมส์ฮัตตันเสนอไว้ส่วนใหญ่เจมส์ฮัตตันเนี่ยจะเชื่อในส่วน จะเป็น จะเป็นหลักฐานในทางธรณีวิทยานะครับโอเค ต่อมาคือจอร์จคูเวียนะครับจอร์จคูเวียเนี่ยจะใช้หลักฐานทางด้านฟอสซิลละนะครับเขาก็จะดูว่าหลักฐานทางด้านฟอสซิลเนี่ย เขาเริ่มเห็นอะไรตัวประหลาดประหลาดอยู่ในชั้นหินเนี่ยนะฮะอันนี้ก็อย่างตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ประหลาดประหลาดอันนี้ก็เป็นหอยอะไรก็ไม่รู้ประหลาดประหลาดอันนี้ก็หอยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ดูว่า มันมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลยนะที่มันมีชีวิตอยู่ในอดีตเนาะและสิ่งมีชีวิตในอดีตบางตัวมันก็คล้ายกับปัจจุบันบางตัวมันก็ไม่คล้ายเลยเนาะแต่เขาก็ยังกลับไปเชื่อว่ามันเกิดจาก catastrophism by God นะคือเกิดจากหายนะที่สร้างโดยพระเจ้านะฮะโอเค อันนี้ก็คือเกิดจาก หายนะที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าก็คือเอาง่ายๆฮะมันเกิดการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ในทางประวัติศาสตร์อะไรอย่างนั้นนั่นแหละแต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานในทางธรณีวิทยาที่ถูกฝังไว้ในฟอสซิลอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือจอร์จคูเวีย ต่อมาคือจอร์จหลุยส์บุฟฟองจอร์จหลุยส์บุฟฟองเนี่ยเขาก็เปลี่ยน เรียกได้ว่าเริ่มเปลี่ยนนะครับแนวคิดในทาง ในทางวิวัฒนาการเลยแหละโดยเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมัน change ได้โดยเขาใช้หลักฐานทาง vestigial structure นะฮะคือโครงสร้างที่มันหดหายไปอย่างนี้ที่ผมยกมาเนาะเป็นรูปภาพจากในสไลด์ของอาจารย์เจษฎาเลยนั่นก็คือ ขางูฮะ คือ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นแหละ ใครที่ไม่เคยเห็นตีนงูวันนี้ก็จะได้เห็นซะนะฮะ อันนี้ก็คือตีนงูที่มันถูกลดรูปเป็น vestigial structure เนาะ hind limb bone นั่นก็คือ limb แปลว่าระยางเนาะก็คือระยางหลังเนาะกระดูกระระยางหลังที่มันถูกลดรูปลงไปนะครับเขาก็เชื่อว่าอะไรที่มันไม่ใช้มันก็จะถูกลดรูปลงไปกลายเป็น vestigial structure นะครับ ชาลส์ดาร์วิน ชาลส์ดาร์วินนี่นี่ได้ชื่อว่าเป็นคนที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวิชาวิวัฒนาการเลยก็ว่าได้เนาะ โดย ประวัติของชาลส์ดาร์วินอาจารย์ค่อนข้างเน้น เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดผ่านๆนิดนึงละกัน เขาเป็นนักธรรมชาติวิทยาครับ ตอน ตอนที่เขาทำงานก็ตามที่อาจารย์เล่าเลย ไปเรียนแพทย์ก่อน จากนั้นก็จากเรียนแพทย์ก็ไปเรียนเรื่องของศาสนวิทยา ในวิชานั้นก็จะเรียนเรื่องของธรรมชาติวิทยาด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเขาก็ถูกเชิญให้ขึ้นไป เอช เอ็ม เอส Beagle His เอ่อ His Majesty Ship นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Her Royal Majesty Ship นะครับ Beagle ให้เชิญขึ้นเรือนี้ไปนะครับเขาก็ใช้เวลาอยู่บนเรือเนี่ยห้าปี แล้วก็เก็บฟอสซิลเก็บ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเก็บอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่เขาจะเก็บมาได้อะครับ จากนั้นเขาก็มานั่งศึกษาว่า เอ๊ะทำไมสิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกันเลย แต่มันอยู่กันคนละ อยู่กันคนละทวีปบ้าง หรืออยู่กันคนละเกาะบ้าง และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณเดียวกันทำไมบางลักษณะมันถึงได้มีลักษณะที่แตกต่างกัน เขาก็มาศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าดังๆเลยนั่นก็คือ Galapagos Island นะฮะ ที่เราศึกษาเรื่องของปากของนกบีเกิลหรือว่าเต่ากาลาปากอสอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็มาจากชาลส์ดาร์วินนั่นแหละเนาะ โอเค ชาลส์ดาร์วินเนี่ยนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยัง อธิบายในเรื่องของการวิวัฒนาการว่ามันเกิด ขึ้นโดยที่จะต้องอาศัยระยะเวลานะ มันไม่ได้เกิดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง มันไม่ใช่อยู่ดีๆยีราฟจะยืดคอปื๊ดแล้วก็ คอยาวเลยนะครับ ออกลูกมาปุ๊บคอยาวตามพ่อตามแม่ ไม่ใช่อย่างนั้นฮะ แต่มันเกิดจากการที่ว่าคัดเลือกตามธรรมชาติ natural selection ที่บอกนั่นแหละ นั่นคือ ancestor ของเราฮะ คือตัวบรรพบุรุษ ออกลูกออกหลานมาลักษณะต่างๆตามนี้เลย อีลักษณะต่างๆตามเนี้ย อีลักษณะไหนอยู่รอดก็ได้ดำรงเผ่าพันธุ์ ลักษณะที่ได้ดำรงเผ่าพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ อยู่รอดแล้วก็ เป็นตัวเป็นตัวบรรพบุรุษบน ภูมิประเทศนั้นต่อไปเนาะอันนี้คือสิ่งที่ชาลส์ดาร์วินพยายามนำเสนอ นะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็ขอจบที่ชาลส์ดาร์วินตรงนี้ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวสไลด์หน้าเราจะมาขึ้นต่อในส่วนของ evidence of evolution นะครับ สวัสดีครับ